แต่มันแบบแบบของเวทเนาะ เออ พ่อหนุ่มเสื้อส้มส้มทุกอย่าง นาฬิกาส้มเสื้อส้ม
รักแม่ที่สุด
โอเค ไปเร็วๆลูกรักแม่ที่สุด ไปราชบุรีกันค่ะทุกคน
อืมเดินหาเสาไฟน่ารักมากเลย
ไอ้หนุ่มเสื้อส้ม วันนี้วันอะไรใส่สีส้มเนี่ย
วันพระ
ฮะ
วันพระ
อ๋อวันพระต้องใส่สีส้มอ่ะ เออเลิศ
น่ารักนะคะดู
มีโดนเลยมันแม่แต่มันแม่แบบของเวทเนาะ เออ พ่อหนุ่มเสื้อส้มส้มทุกอย่าง นาฬิกาส้มเสื้อส้ม
รักแม่ที่สุด
โอเค ไปเร็ว
น่ารักนะคะ
ๆลูกรักแม่ที่สุด
ค่ะเนาะสุขสันต์วันแม่วันนั้น
ไปราชบุรีกันค่ะทุกคน ไอ้หนุ่มเสื้อส้ม วันนี้วันอะไรใส่สีส้มเนี่ย
วันพระ
ฮะ
วันพระ
อ๋อวันพระต้องใส่สีส้มอ่ะ เออเลิศ สำรวมครับผม โอ้ยอยู่กับพระ
ทำไมเจ้าถึงสวยงามถึงเพียงนี้แม่ศรีปกรณ์
ไปน้องหญิง วันนี้เราได้มาสาบานกันแล้ว เรามาอธิษฐาน ต่อหน้าองค์หลวงพ่อโต ว่าเราจะรักกัน ทุกชาติไป ไม่ว่าจะเกิดมากี่ชาติ ต่อให้เจ้าเกิดเป็นสุนัขพี่ก็จะเกิดเป็นเห็บ พี่จะเป็นเห็บที่เกาะเธอ ตลอดไป
ยังไงตอนจบเนี่ยมีจูบมีอะไรอย่างงี้วะ
ไม่ต้องจูบ
อ๋อไม่ต้องจูบ
จบเลยจบแล้ว
เพราะว่ารองพื้น พี่หนามาก
คือเข้าไปตรงจุดนี้ค่ะ จุดแรกแล้วที่จะเห็นทั้งหมดเลย
ฟ้านำใช่ไหม
มามาแม่แม่แม่วีโวอยู่ไหน
แล้วผมก็ได้รูปแล้ว สวยมาก
ไปถ่ายข้างใน
กล้องนี้สวยกว่าไอโฟน
ไปเข้าไปข้างใน
มุมไหนสวยครับ
อือหือ
มุมที่ช่างภาพถ่ายคือเข้าไปตรงจุดนี้ค่ะ จุดแรกแล้วที่จะเราต้อง
อะไรเธออะไรครับผม
เอ้ย
มาครับผม ว่าไงครับ
หนูดีใจมากเลยที่ได้พี่เป็นผัวเนี่ย
เออ น้องหญิงของพี่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเธออะไรครับผม
เอ้ย
มาครับผม ว่าไงครับ
หนูดีใจมากเลยที่ได้พี่เป็นผัวเนี่ย
เออ น้องหญิงของพี่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเธออะไรครับผม อะไรเธออะไรครับผม
เอ้ย
มาครับผม ว่าไงครับ
หนูดีใจมากเลยที่ได้พี่เป็นผัวเนี่ย
เออ น้องหญิงของพี่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเธออะไรครับผม
เอ้ย
มาครับผม ว่าไงครับ
หนูดีใจมากเลยที่ได้พี่เป็นผัวเนี่ย
เออ น้องหญิงของพี่
เฮ้ย
อุ้ย อะไรเธออะไรครับผม
ขำอย่างเดียว
เอ้ย
มาครับผม
อะฮาอย่างเดียว
ว่าไงครับ